สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับที่ติดตามนะครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูนะครับ สรุปบอลนะครับ เต็งจ๋าเมื่อวานนี้ที่ให้ไว้นะครับ เข้าหมดทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ไวบอกนะครับ ชนะไป 2 ประตูต่อ 1 นะครับ เอซีมิลานชนะไป 2-0 กินเต็มนะครับ แล้วก็อาร์เซนอลชนะไป 1 ประตูต่อ 0 นะครับ ก็ win กันไปนะครับ 3 คู่แก้แค้นวันก่อนนะครับที่ นะครับไม่เข้าเลยนะครับ ก็วันนี้มาแก้แค้นได้สำเร็จนะครับ เข้าทุกตัว นะครับ ส่วนบอลสกอร์ที่ให้ไว้หน้าเพจนะครับ เดี๋ยวไปดูให้ไว้ ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่ม VIP นะครับ ก็ให้ไว้ทั้งหมด 7 คู่นะครับ เมื่อวานนี้เข้าสูงแรก 3 นะครับ สูงเต็ม 2 นะครับ ย้ำ 2 แล้วก็ตายไป 2 ตัวนะครับ คู่อาร์เซนอลยิงไปประตูเดียวครึ่งหลังเนาะแล้วก็โตริโน่นะครับ 0-0 นะครับ กินไข่ไปนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของนี่บอลสกอร์ที่แถมไว้หน้าเพจก็ กินเต็มไปทั้ง 2 คู่นะครับ ส่วนวันนี้แนวทางบอลสกอร์วันนี้หน้าเพจนะครับ ก็จะเป็น นะครับ3คู่นะครับ เฉเจียงกินทาวนะครับ ฟุตบอล AFC Champions League นะครับ พบกับการท่าเรือนะฮะ ในเวลา 18.30 น.เนาะแล้วก็จะมี บอลมาเลเซียนะครับ2 ทุ่ม ปีนัง FA เจอกับเคด้านะครับ แล้วก็คู่4 ทุ่มครึ่งนะครับ JK นะครับเจอกับ AK n a t นะครับเป็นบอลของฟินแลนด์นะครับ ก็แนวทางสูงแรกสูงเต็มนะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะ ส่วนวิเคราะห์บอลเต็งจ๋าวันนี้นะครับ จะเป็นคู่ไหนยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ครับในส่วนของเต็งจ๋านะครับ คู่โปรโมทวันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่คู่โปรโมทหรอกเนาะคู่เอาหยิบมาวิเคราะห์พูดคุยกันนะครับ ก็จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เตะกันเวลาตี 2นะครับ ระหว่างรอยัลอันเวิร์บนะครับ เจอกับ AEK เอเทนนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว 2 ครั้งนะครับ เป็น AEK เอเทนนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้งโดยที่เป็นทีมเยือนด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาเป็นทีมเยือนอีกน่าสนใจทีเดียวนะครับ ในส่วนของอัตราต่อรองนะครับ ก็ให้มาทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับ เป็นได้เปรียบนิดๆนะครับ ทางด้านแฮนดิแคปก็เช่นเดียวกันนะครับ ราคาเริ่มไหลไปทางเจ้าบ้านแล้วนะครับ สูงเต็มเวลานะครับอยู่ที่ 2.25 นะครับ ผลงานในลีกนะครับของทั้งคู่ นะครับ รอยัลอันเวิร์บนะครับ 4 นัดล่าสุดนี่ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ แล้วก็ ทางด้าน AEK เอเทนนะครับ ชนะ 3 นะครับ เสมอ 1 นะครับ สกอร์สูงด้วยนะครับ ดูจากผลงานในลีกเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ พร้อมกับ นะครับ head to head ผลงานที่พบกันนะครับ ก็เป็นทางฝั่ง AEK Athens ดูจะได้เปรียบนิดๆนะครับ เต็งจ๋าของเราวันนี้ก็เลยขอยืนข้าง AEK Athens ละกันนะครับ ที่ราคา 0.25 เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คู่อื่นนะครับ คู่อื่นที่ให้ไว้ นะครับ ส่วนคู่อื่นก็จะมี6โมงครึ่งนะครับ6โมงครึ่งเย็นนะครับ ก็ลองการท่าเรือนะครับ เชื่อว่าจะยันเสมอ กลับมาเล่นที่บ้านได้นะครับ ลองการท่าเรือที่ราคา 0.75 นะครับ ในส่วนของคู่ดึกนะครับ4ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นลีกฟินแลนด์นะครับ JK นะครับ เจอกับ EKNUT IF นะครับ ผลงานของ EKNUT IF ข้างหลังช่วงหลังนี่ค่อนข้างร้อนแรงนะครับ ก็ให้ยืนข้าง EKNUT ไว้ก่อนนะครับ ที่ราคา 0.75 นะครับ ส่วนผลจะออกมาเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้ว ส่วนท่านที่สนใจจะเข้ากลุ่มก็สามารถทักมาได้ที่เพจนะครับ หรือคอมเมนต์มาข้างใต้นี้ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอล แนวฟุตบอลสกอร์และฟุตบอลเต็งทุกๆวันนะครับ กับรายการเต็งจ๋า เพจ The Scoreboard สกอร์พารวย สวัสดีครับ